สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้อมหรรษา Channel ค่ะ วันนี้จะมารีวิวการสั่งการ์ดจอมาจาก ประเทศจีนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 วัน ในการสั่งนะคะ เป็นการ์ดจอ รุ่น 2060 นะคะ มาดูกันว่าเราจะเจอ การ์ดจอหรือเจอ เหล็กไหลที่มีในข่าวนะคะ มาชมกันเลยค่ะ มาเริ่มแกะกันเลย เป็นการสั่งจากเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะคะ เป็นตัวกลางในการสั่ง มาลุ้นกันว่านะครับ เราจะได้การ์ดจอจริงหรือไม่นะคะ
มือสั่นมือสั่น
มือสั่นมือสั่น
แต่จับดูก็หนักๆอยู่นะ คิดว่าต้องมีเหล็กไหลแน่ๆ
<laughs> ช่วงนี้การ์ดบ้านเราแพงนะคะ เลยต้องสั่งนำเข้าเอง มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าเราจะเจออะไรกันแน่
อย่ามือสั่นนี่
<laughs> มือสั่นมือสั่น ราคาก็อยู่ประมาณ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ ยกดูกิโล
น่าจะประมาณ1 กิโลนะ ไม่เกินนี้
หนึ่งเป็นกิโลเลยนะ โอ้โห
เฮ้ยจริงๆนะ
เออ
กิโลอยู่นะ
โอ้โห
ประมาณ
เป็นกิโลเลย
กิโลอยู่นะ
โอ้โหอ้าวแกะแกะ
ถ้ากิโลนี่อาจจะเป็นหินก็ได้นะ <laughs>
<laughs> ตายตาย
ข้ามน้ำข้ามทะเลมา
โอ้ย
โอ้ยลุ้นมาก เนื่องจากว่าราคาไม่เบานะคะ เกือบ 20,000นะคะนี่ แทนแทนไหนล่ะไหนล่ะ
เอา
แทนแทนอ้าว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 
เอาข้างนี้ข้างนี้
ข้างไหนด้วย ตื่นเต้นมาก อ้าวมีข้างนี้อีก แทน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 
เอา
แทนแทนแทน
หันมาหน่อยหันมาหน่อยเอา
มันคืออะไร
ทำไมกล่องมันกลับด้านวะ
ทำไมกล่องเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ฮะ
การ์ดเป็นรุ่นไหนนี่
ไม่กล่องก็ Zotac อยู่ทำไมเป็น1660
แต่ว่ากล่องเป็น1660แต่รุ่นที่เราสั่งมาคือ2060นะคะ
อ้าว
มาดูกันนะคะว่าเริ่มใจไม่ดีแล้ว
เริ่มใจไม่ดีแล้ว ใจวีใจวอนด้วย <laughs> ใจถอนใจหายแล้วโอ้ยเนาะเฮ็ดอิหยังอันนี้เนาะ เอาหยังมาให้เนาะกูบาดนี่
ก็ต้อง รุ่นไหนเนาะทีนี้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย ดูสมบูรณ์นะคะ
เฮ้ย
ไหนเนาะดูรุ่นตรงไหนเนาะว่าตรงรุ่นหรือเปล่า
สมบูรณ์ ข้างหลังข้างหลัง ไงหลังมาดูสิ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
อ่านดูสิอ่านดูสิเดี๋ยว เดี๋ยวซูมหน่อย เออ
ตรงรุ่นนะคะ zotac
เฮ้ยสติกเกอร์มันติดเอาได้
<laughs> ก็ไม่รู้ต้องไปดู
ต้องไป
ไปดูตอนที่เรา
จับก่อน
ต้องไปเสียบดูนะคะแต่ว่าที่รุ่นที่แปะมานี่คือ
เออ
zotac RTX 2060 นะคะ 6D6 นะคะ Make in China นะคะ
เออดูทั่วไปที่มันเป็นยังไงดู sink นี่
ดูซิงค์นะคะ
sink มันเป็นยังไง sink ระบายความร้อน เดี๋ยวก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ
ก็ถึงว่าหนักอยู่
ผ่านการใช้งานมาได้ยังดูสิมือสองหรือเปล่า มือสองหรือว่ามือแรก
มือหนึ่งนะคะ มือแรกนะ
ดู ที่เสียบการ์ดเป็นไงเงาไหม
เพราะว่าไม่เงาอยู่ไม่มีรอยเสียบ
มีรอยเสียบไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ด้านหลังเป็นยังไงขึ้นสนิมไหม
ไม่มีสนิมนะคะ
ดูดีๆสิ
ใหม่ หัวน็อตก็ใหม่
หัวน็อตขยับหรือยัง
ยังนะคะ ยังไม่มีรอย
ดูพอร์ตเสียบ
พอเสียบ
เป็นยังไง ด้านหลัง DVI
HDMI
1 ช่อง Display 1 ช่อง
HDMI หนึ่งช่อง
HDMI 1 ช่อง
สติกเกอร์ก็ดูเนียนอยู่นะคะ ดูใหม่ แต่ว่าแค่ทำไมกล่องมาเป็น
ที่เสียบไฟกี่อันนี้ ที่เสียบไฟ
ที่เสียบไฟ อ๋อ
8 พิน
8 พิน
1 ช่อง เขาบอกว่าตัวนี้เป็นสเปคมันอะไรนะสเปคเราสเปคให้ฟังหน่อย
สเปค
สเปคการ์ดจอน่ะ
อ๋อ192 บิต
แรมอะไร
แรม DDR6 ค่ะ
แรมยี่ห้ออะไรครับแรม
แรมนี้
เขาบอกมาไหม
ยังไม่ได้บอกแรม
ต้องเอาไปเสียบดู
ต้องไปเสียบดู
แต่ ถ้าของที่อยู่ไทยเราก็ เป็นแรมซัมซุง
เป็น อ๋อ เป็นแรมซัมซุงแต่เรานี่ต้องไปเสียบดูก่อน
ใช่
เป็นครั้งแรกนะคะนำเข้าการ์ดจอ
เออเหอ
แชร์ประสบการณ์นะคะ
มีรอยหัก
เราได้การ์ดจอนะ
มีรอยหักรอยบินไหม
<laughs> ไม่มีค่ะ พัดลมก็หมุนดี
เฮ้ยเอาตาชั่งมาชั่งดูสิมันกี่โล เผื่อมีคน อยากรู้น้ำหนักมันอาจจะได้ไม่ตกใจแล้วก็เผื่อไปเจอแบบนี้ ตาชั่งเรา ลองสิ กี่โล693 กรัม
693 94 กรัม
โอ้โห เดี๋ยวเราเอาไปเสียบเข้ากับตัวการ์ดใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวไปลองกันดูเลย
ไป นี่บ่
<laughs> เอาการ์ด มาใส่ลงใน เมนบอร์ดแล้ว ช่างอ้อม เสียบเลยครับ8 พินสายไฟ8 พิน1 เส้นถึงไหม ไม่ถึงเอาเส้นอื่น
มันฝืนไม่ได้ ประกอบสายไฟ จ่ายไฟให้การ์ดจอ
เสียบแน่นๆนะครับ เดี๋ยวอาร์คครับ เดี๋ยวไหม้ละลายนะครับ
ต่อแค่การ์ดเดียวก่อนเนาะ จะได้รู้ว่ามัน
อ๋อ โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะไปประกอบกัน
เดี๋ยวยกไปเสียบ
พอต่อไฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดเปิดเครื่อง
ลมหมุนไหม
พัดลมหมุนปกติ
โอเค ออกหน้าจอ ลุ้น
ลุ้นมาก
ดูดีไว้
ดูดีไว้
เจอการ์ดหรือเปล่า
มาเช็คดูว่าเจอการ์ดไหมที่เราเสียบไป
อ้าว มีขึ้นมา แต่ต้องลง driver ก่อน เดี๋ยวติดตั้ง
อ๋อ
driver ก่อน
โอเค ขั้นตอนนี้เรากำลังลง driver ให้การ์ดนะคะ การ์ด Zotac 2060
ลุ้น
กำลังลุ้นอยู่ว่าจะลง driver ได้หรือเปล่า driver เริ่มมาแล้วนะคะ เป็นรุ่น RTX 2060 นะคะ
อันนี้ใช้
มาแล้ว
driver ของอะไร driver ของอะไรสุด
เป็น driver zotac Nvidia GeForce นะคะ RTX 2060 ตามรุ่นที่เราสั่งเลยนะคะ ลุ้นอยู่ว่าจะได้รุ่นไหนมา
ดูว่าซีรีส์เก่าหรือใหม่ใช่ไหม
ใช่ ต้องมาลองกันดูอีกที
เสร็จแล้วเราก็โค้ดเลย
เสร็จแล้วโค้ด
โค้ดเรียบร้อย ก็โอเค ไม่มีเครื่องหมายตกใจก็
ไม่มีเครื่องหมายตกใจใช้ได้
น่าจะโอเค นี่เขาให้ login setting
อ๋อ
แต่เราจะใช้โปรแกรมอื่นแทน
แต่ตัวนี้เราลง driver เฉยๆ
ลองดูไหม
ได้ลองดูเพราะว่าเราจะดูว่าเราได้แรมอะไรมา
อ๋อ ถ้าจะดูแรมก็ CPU-Z เลย อ่ะ
เราจะมาเข้าดูว่าแรมเป็นแรมอะไรนะคะ แรมการ์ดจอ มาดูพร้อมกันเลยนะคะ มาลุ้น โหลดมาแล้ว โหลดมาแล้ว ติ้งดิง
CPU-Z มาแล้ว
CPU-Z
ดูที่กราฟิก
กราฟิก
เลือกเป็น
เลือกเป็น
GTX
RT 6 2060
ครับ อันนี้เป็นแรมซัมซุง
โอ้ว้าว
นี่
ตรงกับสเปคนะคะ ได้แรมซัมซุง
แรนดอร์
วิ่ง bus อยู่
6 กิกะไบต์ core ตอนนี้300 memory 450
วิ่งอยู่192 บิตนะคะ
ทำไมมันน้อยจังเลยล่ะจ๊ะ
ลองมาเทียบอยู่ในทวิตอะไรนะ
Power up
Power Up นะคะ
GPU Z
CPU Z
GPU Z
GPU Z
โอ้
Memory ก็
ปวดหัว
จะอยู่1,750นะคะ
นี่เปิดสเป ค
GPU clock 1365
นี่ไง ตรงนี้ก็บอกเหมือนกันตะกี้มันเป็น CPU Z ไง
อ๋อ
แต่อันเนี้ยเป็น Tech Power Up GPU Z
มาเทียบสเปคกัน
GPU TU 104 นี้ก็อะไรนี่ Release เวอร์ชัน2018
2018
BIOS เวอร์ชัน9 90.0463 แล้วก็ RAM Memory Samsung Bandwidth นะครับ bus 192 บิต bandwidth 336 จิก แล้วก็แรม6จิก อันนี้โกหกไม่ได้ อันนี้มันอ่านตามความจริงเลย
อืม
GPU เขาอยู่ที่1,300แล้วก็ เราก็ต้องลองดู
โอเคก็คือ เราสั่งมาก็เป็น รุ่น 2018 นะคะ เพราะว่าลุ้นมากเลยเป็นการสั่งการ์ดจอครั้งแรกนะคะ จากประเทศจีนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เผื่อมีการสั่งอะไรอีกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าเราได้ของ จริงหรือเปล่านะคะ ได้ตรงตามที่ เราสั่งหรือเปล่านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ